ตำพริกกันเพื่อน ตำพริกกะปิเพื่อน เขาตำบ่นักดอกน้ำพริกกะปิอะเธอ ตำน้อยเดียวนะ เดี๋ยวหลานเขาก็จะหิ้วข้าวละหลานน้อยนะ ตักดังเรียบร้อยแล้วเพื่อน ผัดผักกันลวก อ่ะ เนี่ยมาตกอยู่นี่มา ตำพริกกะปิเพื่อน เดี๋ยวเอากะปิก่อนเด้อเพื่อนเด้อ กะปิบ่ได้เปิดนะเพื่อน น้องเหล่ซื้อมาให้เพื่อน กระปุกละ 100 ถ้าจะลำดีฮะ เดี๋ยวก่อนเด้อเพื่อน พอหน้าตากะปิดู อันนี้มันมีน้ำบ่ เอาออกครึ่งหนึ่งเพื่อน ตักออกครึ่งหนึ่ง กะปินี่หอมเหรอ ถ้าจะลำเพื่อน ตำพริกกะปิถ้าจะลำดีเหรอ หน้าตาจะเป็นจะไดพริกกะปิเหรอเพื่อน
แม่กินข้าวกับอะไร
กินข้าวไหมลูก ผัดอะ
โอเค
ชูรสเพื่อน เอาใส่จอดเดียวนะ แต่น้ำตาลเขาก็ใส่เด้อเพื่อนเด้อ เขาเน้นส้มส้มเผ็ด น้ำตาลบ่ใส่เพื่อน เพราะว่าตาทิดบ่กินน้ำตาล เพื่อแกจะมากินน้ำพริก ถ้าแกกินบ่กินก็แล้วไป เอาพวกแข็งใส่สักหน่อยเพื่อนๆ มะเขืองนี่เขาจะบดน้อยเดียวนะ กลัวกระเด็นเข้าตาเพื่อน เดี๋ยวก่อนเด้อกดแป๊บนึงก่อนเพื่อน กลัวกระเด็นเข้าตา แค่นี้แหละ เอา เดี๋ยวก่อนเด้อเพื่อนเด้อแป๊บนึง เดี๋ยวเขาก็เอาน้ำเย็นใส่หน่อยเด้อเพื่อน น้ำเย็นใส่หน่อยหนึ่ง ใส่น้อยเดียวนะ เดี๋ยวชิมพอก่อน ลำเพื่อน ผักกะลวดผักกะลวด เดี๋ยวเด้อเพื่อนจะถ่ายให้ดูหน้าตา